จำกัด ที่มอบทุนให้ ครอบครัวของเด็กหญิงพิมพ์กนกสืบยิ้ม ทำโครงการเลี้ยงวัวแล้วก็ขอบคุณชมรมสติปัญญาของจังหวัดกาญ ขอบคุณพี่พันธ์
ครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกทุกคนจ้าที่ให้โอกาสและขอบคุณพี่วันชัย
ครับ
เขาเป็นคนแนะนำทุกอย่างเลย จ้าขอบคุณมากๆ แล้วก็ให้สัญญาว่า จะทำโครงการนี้ตลอดไปแล้วก็ทำให้ดีด้วย
โอเค ตบมือให้ตัวเองครับ